APURE ครับ บริษัท อากริเพียว โฮลดิ้ง จำกัดมหาชนครับ อ่านผิดขออภัย FC ช่อง YouTube ขอมาครับ เกษตรอุตสาหกรรมนะ อ๋อ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแปรรูปนะครับ ประเภทข้าวโพดบรรจุกระป๋องนะผักผลไม้สดอะไรเงี้ย ผลไม้กระป๋องอะไรเงี้ยเหรอAPL ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ รายย่อยถือน้อยนะ 26% เองนะ รายใหญ่ นามสกุลคุ้นๆนะครับ ถือเยอะเลยนะ เป็นบุคคลนะ แล้วก็มีบริษัทถือเยอะเหมือนกันครับ งบการเงิน APL ครับ หนี้สิน 131 ล้าน สินทรัพย์รวม 1,980 ล้าน โอ้โห หนี้น้อยมาก กำไร 141 ล้าน 119 ล้าน 29 ล้าน 319 ล้าน กำไรมองออกโตครับ อาจจะมีแผ่วปี 62 ไปบ้างนะ RE 18 ปันผลก็ไม่ค่อยดีครับ ปันผลไม่ค่อยดีนะ ดูกราฟ APL ครับ ราคาปัจจุบัน 4.90 บาท ราคาเส้น 200 วัน 2 บาท 79 สตางค์ มองแบบนี้ก็ต้องขาขึ้นแหละนะ ดูภาพใหญ่ภาพรวมมองไม่เห็น โอ้ APL เข้าตลาดประมาณปี 1993 ครับ สร้างราคาน่ารักไว้ให้เลย 50 บาท โอ้โหดจริงๆ แต่พาไหมเนี่ย ตัวนี้ ทำไมมันเหลือแค่นี้เนาะ ทำราคาเตี้ยสุดอยู่ 44 สตางค์ครับ อยู่ในกรอบสูงสุดมาเป็น 10 ปีก็ แค่นี้แหละครับ 7 บาท 54 สตางค์ นะ แบบนี้ก็มองอัพไซด์เหลือแค่ 2 บาทนิดๆนะ จะตียังไงล่ะเนี่ย เส้นเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราปรับไปเดย์ก่อนครับ ผมตีตรงนี้ไว้หน่อย 6 บาท 29 นะ งบดีแต่ทำไมลงเป็นอย่างนี้เนาะ 44 ตังค์โอ้โห งั้นเราตีจากยอดนี้ครับ ยอดนี้นะ ยอด 3 บาทเนี่ย ลงไปหาเศษสตังค์แบบนี้ ตีแบบนี้ไปก่อนครับ ดูว่าคอมไหม ไม่คอมนะ ขออีกสักเส้น แล้วก็ตีวางไปงี้ปุ๊บ ประมาณนี้ครับ ตรง3บาทเบรกไปแล้วเนาะเราต้องเปลี่ยนเป็นสีแดง สีแดงเป็นแนวรับนะครับ มอง3บาทถึงเศษสตังค์ครับ APURE เนี่ย เส้นเทรนเส้นกดบอกจุด rebound บอก เหมือนราคาเส้น200วันเลยครับ ก็คือ แถวแถวประมาณ80ตังค์ถึง1บาทครับเป็นจุด rebound นะแต่เส้นเทรนเส้นกดบอกว่าขึ้นแข็งแรงต้องแถวนี้ ประมาณ2บาท แต่เส้น200วันบอกว่าโอ้ยถ้าขึ้นเหรอขาขึ้นตัวนี้เหรอโอ้บาทหนึ่งขึ้นแล้ว นะครับตรงนี้ต้นเทรนแล้ว นะครับแล้วก็ sideway ไปกระโดดเปิดข้ามไปแล้วนะครับ upside ของเขาก็ ดอยแรกในกรอบครับ6บาท29แล้วดอยถัดไปก็7บาท54นะตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะ ไปต่อไหม APURE เราทรงกำลังสวยเลย ทรงกำลังสวยถ้า volume เยอะๆน่าเก็งกำไรนะครับ แนวรับหลังพิงฝาเนี่ยห้ามหลุด4บาท38สตางค์ แนวรับใกล้สุดอยู่4บาท64สตางค์ครับ แนวต้านแรกเหรอนี่เลยไฮคุณเลยเนี่ยไฮแท่งเลย5บาท10ผ่านให้ได้สิผ่านได้เจอกัน5บาท35แล้วเบรกต่อไปวิ่งไปหา6บาทนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่า มีกองพะเนินอะไรอยู่ไหม มองซ้ายก่อนนะครับ นี่ เห็นไหม โห เห็นไหมตอนชน6 7บาทตอนนู้นนะครับนี่ไงมี2ยอดเห็นปะ คือมันจะผ่านยาก ผมว่าขึ้นมาได้นะ6บาทแต่ถ้า7บาท5เนี่ย ไหลแน่นอนเนี่ยครับ ชนไหลพูบเลยไหม ไหลเป็นน้ำไปตรงเนี้ยโอ้โห นี่กราฟหรือน้ำตกดูดิ ผมให้ขยายดูเห็นไหม พอชน7บาทไหลแบบโอ้โหสเก็ตอ่ะ นี่เลย นะครับคือแนวต้านมันน่ากลัวไงมันไม่เคยผ่านอะเป็น10 10 ปีอะ คุณจะให้มันผ่านมันต้อง วอลลุ่มเป็นร้อยล้านแล้วอะฮะถึงจะผ่านได้นะ คือตั้งใจมาจริงๆอะครับ สรุปแผนก่อน APURE แนวรับ4บาท64ตังค์แนวรับหลังพิงฝา4บาท38สตางค์ครับ ที่ผมบอกหลังพิงฝานี่ไม่ใช่อะไร เพราะทรงมันกำลังสวยขึ้นมาแล้วคุณดิ่งมาขนาดนี้คุณอย่าหลุดทรงแบบนี้ คุณต้องสะบัดขึ้นต่อเบรก5บาท10ครับแนวต้านถัดไปและเบรก5บาท35สตางค์ผ่านได้เจอกัน6บาทถึง7บาทครับ7บาท5ไว้ก่อนนะขอเลขกลมๆก่อน6-7 บาทนะครับขอให้ถึงแล้วกันผมไม่รู้ว่า FC ทุนเท่าไหร่นะครับวางแผนออกด้วยนะถ้ามันหลุด4บาท38สตางค์นะครับแต่ถ้าเราดูเทรนจาก เส้น20วันนะ ก็ยังตั้งแท่งเขียวในจุด 20 วันก็ถือว่า rebound นะ rebound ได้นะครับ แต่ก็อย่าให้หลุดละกันนะครับ อย่าให้หลุด4บาท38ที่คุยกันไว้ละกันครับ ผมไม่รู้ FC ทุนเท่าไหร่นะครับ วางแผนออกด้วยนะ ถ้าหลุด4บาท38สตางค์สำหรับทุนสูงไงโหถ้าคนลงทุนต่ำมาแบบนี้ยิ้มกริ่มแล้วนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ